สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ในช่วงของการวาดรูปสอนข้อกำหนดนะคะ วันนี้เรามาคุยกับข้อกำหนดที่สุดแสนจะฮิต popular มากๆนะคะ ก็คือข้อกำหนด iso สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบแปด นะคะ ก็คือเรื่องของระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดเป็นภาพได้ยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวของระบบ iso สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง นะคะ เวอร์ชัน สองพันสิบแปด เนี่ย ถ้าเราเซตข้อกำหนดนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนก่อนเป็น iso สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง เนาะเวอร์ชัน สองพันสิบแปด ก็คือเวอร์ชันที่เพิ่งออกมาได้ สอง ปีเองนะจ๊ะ ก็หลาย ๆ องค์กรก็เร่งดำเนินการปรับปรุงอยู่นะคะ ตัวของโครงสร้างของข้อกำหนดก็คือเริ่มจากข้อ สี่ นะคะ มาข้อ ห้า มาข้อ หก นะคะ มาข้อ เจ็ด นะคะ มาข้อ แปด นะคะ มาข้อ เก้า ค่ะ แล้วก็มาข้อ สิบ นะคะ อ่าทำไปทีละข้อเนาะแต่จริงๆมันทำข้ามได้แหละ แต่ว่าเวลาเขียนวงจรก็เขียนเป็นให้มันเป็นวงจรแล้วกัน ก็คือทำไปทีละข้อ มาดูข้อแรกนะคะของข้อกำหนด iso สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง นะคะ ก็คือข้อ สี่ ข้อ สี่ คือเรื่องของบริบทองค์กร สี่ คือเรื่องของบริบทองค์กรหรือว่า context นะคะ ซึ่งหลายๆ คนก็ไม่รู้เรื่องว่าคืออะไรนะคะเอ่อข้อ สี่ เนี่ยเราจะวาดเป็นรูปของโรงงานอุตสาหกรรมนะคะอ่าเป็นโรงงานอย่างนี้ โรงงานมีอยู่ สี่ ห้องนะคะ หมายความว่าข้อ สี่ ที่เราจะดำเนินการเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สี่ ส่วนนะคะ ก็คือ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง สี่จุดสาม และ สี่จุดสี่ ค่ะ ตัวแรกนะคะในเรื่องของบริบทองค์กรเขียนก่อนบริบท องค์กรนะคะ ตัวแรกก็คือการเล่าเรื่องจุดอ่อนจุดแข็งโอกาสอุปสรรคนะคะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตเล่าในส่วนของมุมของ SWOT ค่ะ SWOT นะคะ แต่เนี่ยจะเป็น SWOT ที่เป็นในมุมของด้านอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย เช่น จุดแข็งคือการมีการลงทุนด้านของอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย มีการเตรียม พี พี อี สวมใส่ มีการกำหนดโซนอันตราย คือมองแต่เรื่องของอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย ต่อมาค่ะ สี่จุดสอง นะคะ ก็คือพูดถึงในเรื่องของการ ทำตารางความคาดหวังผู้มีส่วนได้ส่วนเสียค่ะ ก็คือหรือว่าที่เราเรียกว่า stakeholder นะคะ หาว่า stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเราเนี่ยต้องการและคาดหวังอะไรบ้างนะคะ แต่ทีนี้เน้นย้ำอีกนิดนึงว่ามันเป็นเรื่องของอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ สี่จุดสาม ก็คือเขียนว่าองค์กรของเราชื่ออะไร ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ ขอการรับรองผลิตอะไร ขอการรับรองระบบอะไร หรือที่เราเรียกว่า scope นะคะ ก็มี scope ในการทำงานที่ชัดเจน ต่อมาค่ะเล่าเรื่ององค์กรก็คือการเขียนตัวของ process การทำงานของเราให้ชัดเจนนะคะ ซึ่งอันนี้คือบริบทองค์กร อย่าลืมนะ เราอาจจะเคยเห็นเรื่องนี้ในการทำ iso เก้าพันหนึ่ง แต่นั่นคือมุมด้านสิ่งเออด้านคุณภาพ แต่นี่คือมุมด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ ทุกเรื่องจะต้องตอบโจทย์ด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยเท่านั้นนะคะอ่ะต่อมาค่ะ เราก็มีพอเราดำเนินการเล่าเรื่ององค์กรเสร็จแล้ว คนที่ไม่เคยรู้จักบริษัทเราเลย มาอ่านปุ๊บเข้าใจและรู้จักบริษัทของเรา ก็มีผู้ชายคนหนึ่งมานะคะผู้ชายคนนี้คือ Top Management นะคะ หรือว่าอัศวินขององค์กรของเรานั่นเอง Top Management ถือธงมาอ่าถือธงมามี สี่ ส่วนนะคะ หลายๆคนบอกว่า เอ้ย ฉันเคยดูแล้ว อันนี้เวอร์ชันเก้าพัน มันถือมาแค่ สาม ส่วน แต่ถ้าเป็น iso สี่ห้าพันหนึ่ง คุณจะต้องถูกถือมา สี่ ส่วนนะจ๊ะ สี่ ส่วนที่ถือนะคะ มีอะไรบ้างที่ Top Management จะต้องทำนะคะ ก็มี ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง นะคะห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ นะคะ ตัวแรกที่ Top Management จะต้องทำคือการแสดงความมุ่งมั่นค่ะ มุ่งมั่นก็พูดง่ายๆเลยก็คือว่าให้การมีส่วนร่วมในการทำระบบตัว สี่ห้าพันหนึ่ง สนับสนุนด้านเงินทุน สนับสนุนด้านงบประมาณ สนับสนุนด้านเวลานะคะให้การตัดสินใจต่างๆ อันนี้คือ ห้าจุดหนึ่ง แต่ถ้าเป็น สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง จะมีข้อที่เพิ่มขึ้นมาก็คือข้อเรื่องของการเป็นการปกป้องไม่ให้เขาโดน เขาเรียกว่าการปกป้องไม่ให้โดน ปกป้องผู้ทำงานนะคะ จากการถูกปฏิบัติตอบโต้กลั่นแกล้งเมื่อรายงานอุบัติการณ์อันตรายความเสี่ยงและโอกาส ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว iso เก้าพันหนึ่ง มันคืออะไร มันคือบทบาทของ Top Management เนี่ย คุณจะต้องแบบเหมือนกับว่าถ้ามีใครมารายงานเรื่องของความปลอดภัย มาบอกอุ้ยแผนกนี้ไม่ได้สวมใส่ พี พี อี Top Management จะต้องมีหน้าที่ในการไม่ให้คนนั้นเดือดร้อนน่ะ พูดง่ายๆ ไม่ให้คนนั้นเกิดการโดนกลั่นแกล้ง เกิดการโดนเจาะยางรถ หรือไม่ให้รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนรายงานข้อมูลนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้คือ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็ข้อที่เด่นชัดขึ้นมา ต่อมากำหนดตัวของนโยบายอาชีวอนามัยและความปลอดภัยค่ะ เหมือนตัว เก้าพัน ต่อมาค่ะ ก็มีการกำหนดในส่วนของ organization นะคะ และก็ job description นะคะ ว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีหน้าที่ในด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยอะไรบ้างนะคะ ที่คุณจะต้องทำนะคะ แล้วก็แต่ละตำแหน่งก็จะมีทั้งหน้าที่กลางๆกับหน้าที่ที่มันแยกกันไปนะคะ ก็ไปส่งเสริมให้เขาทำหน้าที่ตามนั้น และธงซีกที่ สี่ ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ จากตัว เก้าพัน ก็คือในเรื่องของของมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษา มีส่วนร่วมและให้คำปรึกษา คือพอเป็น Top Management นะคะ เขาจะต้องทำให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำระบบจัดกิจกรรมจัดการอบรม ส่งเสริมให้มีการติดบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการค้นหาความเสี่ยงค้นหาอันตรายนะคะ มีการทำให้ เค พี ไอ บรรลุ อันนี้คือข้อที่เพิ่มขึ้นมาของ Top Management เสร็จแล้ว Top Management ของเราเนี่ยก็ขี่ม้าจากไปนะคะ แต่ก่อนที่เขาจะจากไปเนี่ยเขาเอามืออีกข้างหนึ่งเนี่ยออกมา พร้อมกับเอางานแผ่นหนึ่งเนี่ยโยนมาให้เรา งานแผ่นนั้นคือข้อ หก ค่ะ ข้อ หก คือการวางแผน การวางแผนหรือข้อ หก เนี่ย ถ้าเราเดินไปดูแล้วก็พอเราเห็นข้อกำหนดใช่ไหมเอ้ยพอเราเห็นกระดาษที่ Top Management เอามาให้เราก็วิ่งกลับไปดู สิ่งที่เราเห็นก็คือเราจะเห็น สอง แผนที่ Top Management จะให้เราทำ แผนแรกมีชื่อว่าการจัดการต่อความเสี่ยงและอื่นๆอีกจิปาถะนะคะ ข้อนี้เป็นข้อใหญ่สุดในการทำระบบ iso สี่ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ มี สี่ ส่วนที่คุณจะต้องทำนะคะ ก็คือส่วนแรก หกจุดหนึ่ง หกจุดสอง หก หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หกจุดหนึ่งจุดสอง หกจุดหนึ่งจุดสาม หกจุดหนึ่งจุดสี่ ส่วนแรกที่คุณจะต้องทำก็คือไปหาความเสี่ยงมาซะ ความเสี่ยงตัวนี้ไม่ใช่อันตราย ไม่ใช่ hazard มันคือความเสี่ยง ความเสี่ยงคือในเชิงระบบอะไรที่มีโอกาสที่จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันมีความผิดพลาดด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เช่น ไม่ได้อัปเดตกฎหมาย ไม่มีจปไม่ได้ดูแลเครื่องจักรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เรียกว่าความเสี่ยง ต่อมาให้ไปหาอันตรายค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ hazard นะคะ ตัวนี้เป็น key หลักข้อใหญ่ของเอ่อ iso สี่ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็จะเหมือนกับถ้าเป็น หมื่นสี่พัน เราจะมองเรื่องของ aspect แต่ถ้าเป็น สี่ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็จะมองเรื่อง hazard ต่อมาให้ไปสรุปกฎหมายมานะคะว่ากฎหมายของเราเนี่ยมีตัวไหนที่เเราเกี่ยวข้องบ้าง และการดำเนินการของเราเนี่ยต้องทำอะไรเพื่อให้สอดคล้องกับตัวกฎหมายตัวนี้ เสร็จแล้วค่ะทุกตัวถ้ามีความตัวไหนที่เป็นความเสี่ยงสูง ตัวไหนที่เป็น hazard ที่เป็นอันตราย ตัวไหนเป็นกฎหมายที่เรายังไม่ได้ดำเนินการแก้ไข ให้เราทำแผนการดำเนินการแก้ไขหรือ action plan นะคะ เป็น concept เดียวกันหมดเลยนะ โยนไปที่ หกหนึ่งสี่ ทั้งหมดเลย และข้อต่อมาค่ะ ก็คือให้เราไปกำหนดตัวของ เค พี ไอ ด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยมา ตัว เค พี ไอ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวเดียวกลมๆกันทำทั้งหน่วยงานเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแยกไปแต่ละหน่วยงานก็ได้นะจ๊ะอ่ะพอเราทำในส่วนของแผนงานที่ Top Management ให้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเตรียมทรัพยากรมาเลยนะจ๊ะ ทรัพยากรที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยดิบขออนุญาตวาดเป็นรูปหีบสมบัติ นี่นะคะ ทรัพยากรที่เราจะต้องเตรียม ทรัพยากรที่เราจะต้องเตรียมมีอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ในส่วนของเอ่อ iso สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง จะไม่เยอะเท่ากับ iso เก้าพันหนึ่ง นะคะ ก็มี เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ และ เจ็ดจุดห้า ทรัพยากรที่เราจะต้องเตรียมตัวแรกมีชื่อว่าทรัพยากรทั่วไป ก็คือไปคิดเอาว่าเราจะต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้างนะคะ ก็จัดเตรียมให้มีตามนั้นนะคะ ดูแลให้ดีให้เหมาะสม ต้องใช้เครื่องจักร ต้องมีใบตรวจเช็ค ต้องใช้เครน ต้องมีผู้เดินเครน ใช้โฟล์คลิฟต์นะคะ มีการอบรมเรื่องของรถโฟล์คลิฟต์ อันนี้ไปคิดเอาเอง ต่อมาให้ทำการอบรมนะคะ เรียกว่าเติมเต็มความรู้ความสามารถของบุคลากรท่านนั้นๆนะคะ แต่ละคนก็จะมีเรื่องที่ต้องอบรมแตกต่างกันไปนะคะ ไปให้เขาอบรมให้รู้ในเรื่องที่เขาจำเป็นต้องรู้นะคะ เจ็ดจุดสาม คือเรื่องของการอบรมเสร็จแล้วจะมานั่งอบรมใจลอยๆเปล่าๆปี้ๆไม่ได้ จะต้องมีความตระหนัก ตอบให้ได้อย่างน้อย ตอบให้ได้อย่างน้อยนะคะ หก ข้อ ข้อแรกคือนโยบายและ เค พี ไอ คืออะไร ข้อที่สองเราเนี่ยมีส่วนช่วยในการทำระบบ iso สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ได้อย่างไรนะคะ ข้อที่สามคือแล้วถ้าเราไม่ช่วยดำเนินการตามนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ข้อที่สี่ก็คือเรื่องของอุบัติการณ์หรือคือเรื่องของอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ที่เกี่ยวกับเขาเนี่ยมีอะไรนะคะ แล้วก็ข้อที่ห้าก็คือเรื่องของ hazard นะคะ ไอ้ที่เราประเมิน hazard มาเนี่ย ไอ้ที่เกี่ยวกับเขาเนี่ยตัวไหนที่มันเป็นคะแนนสูงนะคะ แล้วก็เรื่องของการดูแลตัวเองว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงนะคะ ให้เกิด ให้มีความเสี่ยงกับอันตรายที่เกิดขึ้นในการทำงานให้น้อยที่สุดนะคะ อันนี้คือเรื่องของความตระหนักค่ะ ต่อมาพอมีความตระหนักเสร็จแล้วก็ให้ทำการสื่อสารนะคะ สื่อสารมีภายในสื่อสารภายนอก ไปทำตารางการสื่อสารมานะจ๊ะ และจบที่เรื่องของเอกสาร นะคะ ทุกระบบต้องมีเรื่องของเอกสารขอออกขอแก้ไขยังไงนะคะ ขึ้นทะเบียนยังไงแจกจ่ายตรงไหน เสร็จแล้วให้เราดำเนินการข้อแปดค่ะ ข้อแปดคือการปฏิบัติการนะคะ ข้อแปดจะมีอยู่สองส่วน ก็คือปฏิบัติการปกติกับไม่ปกติ ปกติคืออะไร ก็คือการควบคุมกระบวนการ คือพอเราเนี่ยมี hazard มาแล้วมีอันตรายมาพอเรามี hazard หรือมีอันตรายมาแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อให้มั่นใจได้ว่ากระบวนการการทำงานของเราเนี่ยไม่เสี่ยงอันตราย มันก็จะแตกออกเป็นสี่เรื่องเนาะมีเรื่องของการวางแผนงาน มีเรื่องของการจัดการต่ออันตราย มีเรื่องของการควบคุมการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีเรื่องของงานจัดซื้อนะคะ มีอยู่สี่งานเดี๋ยวเอาวาดใหม่ การควบคุมกระบวนการเนาะ การ ควบคุมนะคะ มีอยู่สี่อันนะคะ ก็คือมีการวางแผน นะคะ มีเรื่องของ hazard นะคะ มีเรื่องของการ change การเปลี่ยนแปลงนะคะ เราจะมีการควบคุมอันตรายยังไง และก็เรื่องของการจัดซื้อก็คือเรื่องของ outsource supplier maker การซื้อสารเคมีต่างๆ เรามีการดูแลยังไง และจบที่เหตุฉุกเฉินนะคะ เรามีการควบคุมการดูแลการเตรียมอุปกรณ์สำหรับเหตุฉุกเฉินยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือข้อ แปด นะคะ ต่อมาพอเราดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว อะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าที่เรามาทั้งหมดเนี่ยมันถูกทางแล้ว ก็คือข้อ เก้า นะคะ ข้อ เก้า ก็จะมีอยู่ สาม ส่วนใหญ่ๆ ก็คือ เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดสอง และ เก้าจุดสาม นะคะ เก้าจุดหนึ่ง ก็คือเรื่องของการตรวจวัดหรือ monitoring monitoring นะคะ ที่เป็นตัวเลขทั้งหมด อันแรกคือเรื่องของค่าตรวจวัดด้านพารามิเตอร์ด้านสิ่งแวดล้อม พารามิเตอร์ แสงเสียงความร้อนอุณหภูมิเป็นยังไงบ้าง วันที่ปล่อยน้ำทิ้งเป็นยังไงนะคะ และต่อมาคือการสอดคล้องกับกฎหมาย นะคะ ไอ้ที่เราประเมินกฎหมายมาจากข้อ หกหนึ่งสาม เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันยังมีความสอดคล้องกับกฎหมายอยู่ไหม ให้เราทำการทบทวนเป็นระยะระยะนะคะ แล้วก็จบที่ internal audit ค่ะ นะคะ และเอาทุกเรื่องมัดรวมกันตามวาระที่กำหนดมาประชุมใน management review นะคะ อันนี้คือการตรวจติดตามนะคะ หรือการตรวจประเมินสมรรถนะข้อ เก้า พอเราทำมาเรื่อยๆเนาะ มีการตรวจเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องมี สาม ข้อที่เราจะทำนะคะ สิบจุดหนึ่ง สิบจุดสอง สิบจุดสาม นะคะ ข้อแรกก็คือเรื่องของการปรับปรุงแบบทั่วไป ทั่วไปคืออะไร ทั่วไปคือพยายามเวลาทำอะไรปุ๊บเนี่ย พยายามเลือกวิธีการที่ดีที่สุดเสมอ เลือกแนวทางที่ดีที่สุดเสมอ เลือกอะไรก็ตามที่มันทำให้เรามีการปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นนะคะ เรื่องของค่า เค พี ไอ ก็ต้อง challenge แบบมีค่าที่ ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอย่างเงี้ยนะคะ เป้าหมายต้องท้าทายขึ้น ต่อมาค่ะ ถ้ามีปัญหาให้เราทำการแก้ไขและป้องกันให้ถึงรากเหง้าของปัญหานะคะ และสุดท้ายค่ะ ให้ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ บางทีอ่ะเราเข้าใจว่าพอได้การรับรองระบบแล้วคือจบกันไงได้ cert แล้วก็จบกันไม่ใช่ พอเราได้ certificate แล้วเราก็จะต้องทำต่อไปเรื่อยๆ อะไรที่เราสัญญาว่าจะทำปีละครั้ง เราก็ต้องทำปีละ สาม เดือนครั้งเราก็จะต้องทำนะคะ อันนี้คือเออความหมายของ สิบจุดสาม การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ค่ะจบแล้วนะคะในส่วนของการวาดรูปข้อกำหนด iso สี่ห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่ง นะคะเวอร์ชันสองพันสิบห้า นะคะ หวังว่าการวาดรูปนี้นะคะ คงจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยจำข้อกำหนดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ พอจำข้อกำหนดได้แล้วก็ต้องเอาไปประยุกต์ใช้นะ มันถึงจะคล่องมันถึงจะจำได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ